โอ้ เหนื่อยเอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน J Cafe ครับที่เอกมัยซอย12นี้นะฮะโอ้ที่เราย้ายอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ครับพื้นที่ในการเต้นครับเมื่อกี้เราเต้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทำไมต้องเต้นกลางแดดทำไมเพราะว่าต้องการพื้นที่มากจริงๆนะฮะเมื่อกี้ท่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรครับมิน
เขาเรียกว่าเทควันโด dance ค่ะ
เทควันโด dance คืออะไรอะครับ
คือแบบเอาศิลปะป้องกันตัวมารวมกับเพลง dance อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเต้นได้
คือใช้เทควันโดมาเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือจะเปิดเพลงเป็นจังหวะแล้วก็เต้นเป็นจังหวะเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ท่าเมื่อกี้นะ
อันเนี้ยคือแบบอันนี้คือ dance ของเราแต่คือท่าเนี้ยที่หนูเต้นไปอันนี้คือ
อ๋อ ค่ะ
เวลาคนมาตีหน้าแล้วก็กันหน้าอันนี้กันขาใช่ไม่ใช่กาคือแบบมันเหมือนเป็นท่าหนึ่งอะค่ะแบบเวลาคนเตะหน้าเราหรือ
อ๋อนี่ คือการ์ดเหรอ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
ตบหน้าเราเนี้ยเราก็ป้องกันอย่างนี้ใช่ใช่แล้ว
อ๋อ แล้วก็เอามาปนกันเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันมีท่าอื่นอีกไหมคะนอกจาก
ก็อย่างท่าที่ต่อย
ค่ะ
ต่อย
ต่อยปึ๊บ
อ่ะแล้วก็ขึ้น แล้วก็พลิกมือใช่ไหมอันนี้คือเราต่อยท้องอันนี้คือต่อยท้องพอพลิกอย่างเงี้ยเราคือต่อยหน้าเขาใช่ค่ะ
เอาท่าเมื่อกี้ใช่ ค่ะ ต่อยหน้าอ๋อแต่เอามาต่อรวมๆกันมันก็คล้ายๆกับการเต้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้การเทควันโด dance นี่มีประโยชน์อะไรบ้างอะ
ก็เป็นจังหวะแบบผ่อนคลายได
ผ่อนคลาย้ได้อ๋อ
ใช่ค่ะอะไรอย่างงี้
พี่ฮอปสอนมานานเรื่องนี้
ได้สักพักนะ <laughs> ได้สักพักแล้ว
เด็กๆน่าจะชอบนะสนุกดีเขามีการแข่งขันไหมอะ
ค่ะ มีค่ะอันนี้มีการแข่งขันก็คือที่เป็นเทควันโด dance ก็คือเป็นการแข่งขันที่มีที่พารากอนค่ะ
อ๋อ
ใช่
แข่งที่พารากอนเลย
ใช่ค่ะ
เคยไปประกวดเขาไหมเนี่ย ประกวดเทควันโด dance เนี่ย
ก็เนี้ยครั้งนี้ครั้งเดียว <laughs> แล้วก็ไม่เอาแล้ว
จริงเหรอ ทำไมเขินเหรอ
ใช่ไม่ถนัดอะหนูไม่ถนัดเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอดูหน่วยก้านเธอได้นะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ แล้วตอนนั้นเต้นท่าไหนจำได้ป่ะเต้นท่าเนี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ก็มีท่านี้รวมด้วยแล้วก็มีพวก
ค่ะค่ะ
ต่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเตะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม คนแข่งเยอะไหม
ก็เยอะนะคะหลายทีมอยู่ก็จะแบ่งกันไปว่าใครเตะใครเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือแบ่งหน้าที่กันคือทั้งทีมนี้ไม่ได้เต้นเหมือนกันหมดถูกไหม
ใช่ค่ะคือเราก็จะแบ่งเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปแบ่งว่าอย่างของหนูเนี้ยเต้นกันก็มี6คน7คนอะไรอย่างงี้อ่ะใครจะเตะก็จะเป็นแบบอีกทีมหนึ่ง
อ่า อ่า อ๋อมันก็เหมือนเป็นแบบจัด blocking พอสมควรว่าแบบเอ้ยขึ้นมาสลับมาคนนี้เต้นคนนี้เตะคนนี้เต้นอ๋อเป็นภาพรวมมากกว่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นภาพรวม
อืม เมื่อกี้มิ้นบอกมิ้นไม่ถนัดแล้วทำไมมิ้นไปแข่งอ่ะ
ก็
พี่เขาบังคับปะเนี่ย
คือ ไม่ได้ก็ไม่ใช่
อ๋อไม่เชิงไม่เชิง
ไม่ใช่บังคับค่ะแล้วอาจารย์เขาแบบลองเต้นดูอะไรเงี้ยมันขาดคนคนขาดอะไรอย่างงี้เราก็ไปช่วยอาจารย์
อ๋อ อ๋อหนูก็เป็นส่วนเติมเต็ม
ใช่ประมาณนั้น
ดีมาก แต่งตัวสไตล์นี้ปกติ
<laughs> ใช่ค่ะ งั้นหนูชอบแบบนี้ <laughs> สบายดี
เออสบายจริงด้วยดูคล่องตัว
<laughs> ใช่ค่ะใช่
อ่ะถามก่อนเอียมนี่ซื้อไหน
ยูเนียนมอล
อยู่เนียนมออ๋อแล้วเสื้อ
เสื้อก็ยูเนียนมอล
โอ้ยชอบหมวกมากหมวกซื้อไหน
ยูเนียนมอล
อยู่เนียนมอ
ยูเนียนมอลค่ะ
คุณผู้ชมครับ ทุกอย่างหาได้ครับที่อยู่เนียนมอผมไม่ได้โฆษณานะครับน้องก็บอกครับนะครับน้องมินครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วปกติไปเที่ยวไหนบ้าง
ว่างปุ๊บหนูก็ไปทำบุญไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างจังหวัดเที่ยวไหมคะ
ค่ะ ก็มีเที่ยวค่ะก็ไปทะเลชอบไปทะเล อ่า
มีไอดอลไหมมีไอดอลอะไรในการแต่งตัวหรือในสไตล์อะไรเงี้ยชอบใครเป็นพิเศษไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ไม่ ไม่มีค่ะไม่
เธอชอบตัวเองพิเศษเนี่ย
ไม่ได้ชอบตัวเป็นพิเศษก็จะ train มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า train มาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างถ้าเกิดมันไม่ใช่สไตล์เราเราก็ไม่เอา
เทรนนี่มันเทรนจากไหนอะ
เทรนก็ดูจากทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทีวี
ส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่หนูก็จะดูพวกเกาหลีอยู่แล้ว
ไอดอลการใช้ชีวิตมีไหม
ก็น่าจะเป็นพ่อค่ะ
คุณพ่อประกอบอาชีพอะไร
ใช่ ก็ธุรกิจส่วนตัว
ทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงได้บอกว่าไอดอลในการใช้ชีวิตคือคุณพ่อ
ก็พ่อเขาแบบเขาทำงานเขาอดทนดีหนูก็เลยอยากอดทนบ้างไม่ใช่ถึกนะ
เพราะหนูเป็นคนมีความอดทนต่ำอ๋อไม่
ไม่ใช่ หนูก็มีความอดทนบ้างคือเมื่อก่อนอาจจะไม่มีเลย
น่ากลัวไหมล่ะผู้หญิงอะไรไม่มีความอดทนเลยเออแล้วไง
แต่พออ้าวมันก็ยังเด็กใช่ไหมพอโตขึ้นการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
มาสอนเทควันโดอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยความอดทนจากที่เราต้องสอนเด็ก
ไอดอลเรื่องเทควันโด ใคร
เอาความจริงไหม
เฮ้ยเอาความจริงไม่ต้องเกรงใจพี่ฮอปผมพูดเลย
<laughs> คือไม่มี
จริงป่ะ
<laughs> ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ก็ หนูเรียนหนูแบบไม่ได้ ชอบตั้งแต่แรก
อย่างที่บอกอ่ะฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือที่บอกไปแล้วไม่ได้ชอบอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีไอดอลแต่ถ้าเกิดเรามาสอนเทควันโดอย่างเงี้ยคือไอดอลของหนูคืออาจารย์แบบเป็นอาจารย์แทนอย่างเงี้ยคือสอนเราแบบโหเข้มงวดอะไรอย่างงี้ดี
ใช่ ในฐานะที่มิ้นก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะอยากให้มิ้นช่วยฝากอะไรถึงน้องๆทางบ้านที่อาจจะสนใจเทควันโดก็ดีสนใจในเรื่องของการมองอนาคตกับตัวเองก็ดี
ค่ะก็มันก็อยากจะบอกประมาณว่าก็คือทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ต้องแข่งขันกับคนอื่น คืออย่างมิ้นอะแข่งขันกับตัวเองเพราะว่าแข่งขันคนอื่นแล้วหนูเหนื่อย
เออ
คือหนูไม่อยากจะไปแข่งอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยเออเอาสิ่งที่ตัวเองต้องการพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราผิดหวังหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องคิดมาก
บางคนคิดมากจริงๆนะเรื่องเสียใจผิดหวังเนี่ย
ก็ มันก็คือมันมีเสียใจใช่แต่คือบางทีมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นอะคือมันก็คือเราก็ กลับมาทำใหม่ได้
อืม
เออสร้างแรงบันดาลใจใหม่ได้คือคิดใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูก็คิดอย่างนี้นะ
อืม
แบบไม่อยากจะอะไรมากมายเพราะสังคมมันก็แบบเริ่มไม่ใช่ เริ่มจะอยู่ยากเริ่มจะแบบเปลี่ยนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม การแข่งขันสูงจริง
ใช่เดี๋ยวนี้ก็เยอะมากแข่งขันกันเยอะเกินไป <chuckles> ใช่
อืมจริงๆนะ แค่เราฟังว่าคนแข่งกันเราก็เหนื่อยแล้วนะมัน
ใช่อันเนี้ยก็คือแบบมันแข่งกันทุกคนอะคือเธอมองฉันฉันมองเธออ่ะเธอฉันต้องชนะเธออะไรอย่างเงี้ยคือไม่เอาอะไม่อยากได้หนูก็เลยแบบแข่งตัวเองพอ
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็
ฝากถึงทุกวงการด้วยนะครับเลิกแข่งขันกันสักทีนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ตามนะครับนะฮะแล้วก็หันมามองตัวเองเยอะๆนะครับเป้าหมายของเราคืออะไรนะฮะมองให้ออกแล้วก็มุ่งไปสู่มันแบบไม่เดือดร้อนใครถูกไหม
<chuckles> ใช่ ใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
มิ้นมอง อนาคต ของมิ้น ในด้านของเทควันโดไว้ว่าไงบ้าง
ก็มองไว้ว่าตอนนี้หนูก็สายดำแล้วหนูก็แค่อยากจะสอบขึ้นดั้งเป็นดั้งสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามแบบ
อืม
คนอื่นเขาสอบไปแล้วหนูก็ดองมานานแล้วก็ควรจะสอบได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วตอนนี้กลับมาต่อหรือยัง
ก็จะต่อแล้ว <laughs>
<laughs>
เริ่มจะมีเวลานิดหน่อยแต่คือช่วงนี้มันแบบมีเวลาบ้างนิดหน่อยก็คือต้องทำแล้วถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะต้องต่อโทแบบเรียนจบอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือมีช่วงเวลานี้แหละที่สามารถจะมาฟิตซ้อมเพื่อจะได้สอบได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ขอให้มิ้นประสบความสำเร็จทั้งในด้านของชีวิตแล้วก็ ยังไม่ทิ้งเทควันโดใช่ไหม
ก็น่าจะยัง
น่าจะยัง <laughs> เอาละครับ
<laughs> เฮ้ยพูดอย่างนี้อาจารย์เสียใจไหมเนี่ย
ก็เรียกว่าอ้าวก็ยังมีใจไปสอบสองด้างแหละนะ
ค่ะ
สายดำแล้วก็ยังต้องไปสอบต่อเรื่อยๆอย่างที่บอกทั้งชีวิตทั้งเทควันโดมันไม่
ใช่ อืม
มีเต็มแก้วนี่มันมีแต่
ใช่มันเติมเต็ม
สามารถเติมเต็มได้เรื่อยๆนะฮะโอเคก็ขอให้มิ้นโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งเทควันโดทั้งชีวิตด้วยครับ
ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับทุกวันนี้มีเรื่องราวให้เราต้องชนะใจตนเองอีกมากมายครับ การชนะใจตนเองได้นั้นต้องอาศัยความมุ่งมั่นความตั้งใจและทัศนคติที่ดีเหมือนมิ้นครับเธอมีทั้งความมุ่งมั่นความตั้งใจและเหนือสิ่งอื่นใดเธอเชื่อว่าไม่มีการแข่งขันใดสำคัญเท่าการแข่งขันกับตนเองและไม่มีชัยชนะใดน่าภาคภูมิใจไปกว่าการชนะใจตนเองครับและนี่คือมิ้นท์ธนพรศรีขจรจิต New Gen Warrior ของเราในสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังคลิปเนื้อหาพิเศษและร่วมกิจกรรมได้ในเว็บเพจบนหน้าจอนี้เลยครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมฮ่องเต้และ New Gen Warrior ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ